ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งสิงหาคม โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ใบนี้ครับต้ย เอ็ม จี เบ่งปันแนวทาง ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสอง ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจด้วยนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับดับสามตัวบนพีโป้นะท่าน พีโป้ ก็เคปหน้าจอได้นะ สามสิบชุดคูณหกประตูดับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสองหกเจ็ดสามสี่เจ็ดสามหกเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่หกเจ็ดห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามหนึ่งสามสี่สองสามสี่สามสี่ห้าสามสี่แปดสามเจ็ดแปดสี่ห้าแปดสี่เจ็ดแปดนะท่านเก็บหน้าจอนะ ท่านพีโปก็แบ่งปันดับหลายชุดไปต่อกันเลย ชุดรองพีโป้สองตัวล่าง เก็บหน้าจอได้นะแบ่งปันหลายชุดนะ ก็แบ่งปันสองสามสองเจ็ด สองแปดสามสองสามเจ็ดสามแปดสี่ศูนย์สี่สอง สี่สามสี่หกและก็ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์ห้าสามนะท่านก็ค่ะเก็บหน้าจอนะ ก็ไล่ไปโน่นศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ แนวทางสองตัวบนชุดเน้นและก็สองตัวล่าง ชุดเน้นนะ แนวทางสองตัวบนชุดเน้นศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เก้า สองศูนย์สองห้าสองหกสองเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า และก็ส่วนแนวทางสองตัวล่าง ห้าสอง ห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด เก้าเก้า นะ ก็แนวทางพีโป้ เจ้าของข้อมูล ก็แบ่งปันหลายชุดครับท่านนะ ต่อไปครับท่านผู้ชม ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ครับ คนวันอังคาร แบ่งปันแนวทาง ดับ คู่สองตัวบนด้วยแต้มหก ก็ดับคู่ศูนย์หก และก็หนึ่งห้าสองสี่ สามสามสี่สอง ห้าหนึ่ง หกศูนย์เจ็ดเก้า แปดแปด เก้าเจ็ด ก็แบ่งปันรวมสิบคู่ ดับสองตัวด้วยแต้มหก ก็ขอบคุณมากครับไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ดับหลักร้อย พีโป้นะท่านตัวเดียว ท่านพีโป้ก็แบ่งปันดับ ดับศูนย์ แบ่งปันดับตัวเดียวศูนย์นะดับศูนย์ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมนะ ต่อไปครับใบนี้ คนราศีเมษ คนราศีเมษแบ่งปันแนวทางสองตัวล่าง วี เจ็ด วี เจ็ด นะก็แบ่งปันคู่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามหก ห้าเจ็ด ห้าหกห้าแปด แปดเก้านะ ก็แบ่งปันรวม เจ็ดชุดนะท่าน คนราศีเมษ เจ้าของแนวทางนะ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่าง เร็วทันใจด้วยนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ดับสิบ ดับสิบบนตัวเดียวนะ ดับสิบบนตัวเดียว ก็แบ่งปันดับห้า แบ่งปันดับห้าตัวเดียวครับท่าน ก็ขอบคุณมากครับนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ดับสิบหน่วยบนอีกหนึ่งใบท่านพีโป้ ก็แบ่งปันนะ ดับ ดับเจ็ดนะ แบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวเนี่ยท่านดับสิบหน่วยบนนะ ท่านพีโป้นะ ก็แบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวเนาะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็ว ทันใจนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ดับ เต็มล่าง ดับเต็มล่าง ก็แบ่งปันดับ สองตัวล่างโดยเต็มหนึ่ง คูณว่าอาคาร ก็ แบ่งปัน ดับคู่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และก็ สองเก้าสามแปด สองเก้าสามแปด สี่เจ็ดห้าหกหกห้า และก็เจ็ดสี่แปดสามเก้าสอง ก็เป็นแนวทาง ดับคู่ล่างโดยเต็มหนึ่ง คูณวันอาคารเจ้าของแนวทางนะ ไปต่อกันเลยไปต่อกันใบนี้นะ ใบนี้ก็แนวทางโบ โบนะแบ่งปัน แนวทางบนหก เจ็ดห้าหกเจ็ดห้านะ หกเจ็ดห้า แบ่งปันสามตัววิ่งบน ก็ ยังไงก็ ขอบคุณมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดหนึ่งห้าเก้า ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดห้าหนึ่งเก้า หกศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าแปดเก้าหนึ่ง ก็เป็นแนวทางชุดสามตัวและก็สองตัว รวมเก้าชุด ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางตารางศูนย์ห้าสี่เจ็ด และก็แบ่งปันคู่ศูนย์คู่สองคู่ห้าคู่เจ็ด แบ่งปันศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด และก็ การศูนย์เก้า สองสองสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองเก้า ห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าหก เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะ แล้วก็การสี่เก้ากับห้าห้าด้วย ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ไปต่อกัน ใบนี้ครับ สองตัวล่าง v สิบหก คนราศีเมษ คนราศีเมษแบ่งปันคู่ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ศูนย์เก้าสามหก แล้วก็สามแปดสามเก้าห้าหก ห้าเจ็ด ตามด้วยห้าแปดแปดศูนย์แปดแปดแปดเก้า เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะคนราศีเมษ แนวทางสองตัวล่าง ต่อไปครับใบนี้สอนอล่าง วี สอง นะ คนราศีเมษ ท่านก็แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทางสิบหน่วยล่าง แบ่งปันสามห้า สามห้าห้าสามนะ สิบหน่วยนะคนราศีเมษ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารัก ใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบบนล่าง ก็แบ่งปันสี่เก้า สามสอง แบ่งปันสี่ สามเก้าสองนะ สี่สามเก้าสอง แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันนะ ต่อไปครับต่อไป ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หน่วยบนล่าง หน่วยบนล่างนะอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดหกศูนย์หนึ่งสี่ แปดหกศูนย์หนึ่งสี่แนวทาง หน่วยบนล่างนะ ก็ขอบคุณมากครับแนวทาง ที่แบ่งปัน ก็แบ่งปันห้าตัวครับท่านหน่วยบนล่าง ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ด นะยี่สิบเจ็ดแล้วนะก็ ขอบคุณทุกกำลังเจอกำลังใจนะที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผมมิง มิงเบ่งปันคู่ล่าง เบ่งปันเจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดสามแปดสาม เจ็ดสองแปดสองเจ็ดสามแปดสาม รวมสี่ชุดนะรวมสี่ชุดเป็นแนวทางครับท่านมิงนะ มิงเจ้าของแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับมิงดับล่าง มิงเบ่งปันทันดับล่างเบ่งปันดับ ดับศูนย์ ดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียวเนาะมิง ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างแล้วเหลียว ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ มิงอีกหนึ่งชุดนะสองตัวบนล่าง แบ่งปันเด่นหนึ่งกับศูนย์ หลักร้อยหกหนึ่งนะท่านจับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด และก็แบ่งปันชุดหกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดหกศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ด ก็แบ่งปันรวม หลายชุดนะชอบหนึ่งแปดและก็ศูนย์เจ็ดนะ จับชุดหลักร้อยหกกับหนึ่ง ก็แบ่งปันสี่คู่ แบ่งปันสี่ชุดนะ หกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดและก็หกศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ส่วนตัวนะท่านพีโป้นะ ก็ แบ่งปันนะแบ่งปัน ห้า หกศูนย์ห้าหกหนึ่งห้าหกเก้า และก็แนวทางล่างเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปด เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะท่านพีโป้เนาะ ท่านพีโป้เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับแนวทางหลักอร้อยนะแนวทางหลักอร้อยบน แบ่งปันหกแบ่งปันเจ็ด แบ่งปันแปดแบ่งปันเก้า หกเจ็ดแปดเก้านะสี่ตัวแนวทางหลักร้อยนะ ก็ขอบคุณมากครับนะสำหรับข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างแล้วเลียวทันใจ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหลักร้อยนะหลักร้อยแบบสี่ตัว เราไปชมอดีตกันบ้างสรุปแล้วผ่านนะ อดีตผ่านนะ ก็ บางครั้งก็หลุดไปหลักสิบหลักหน่วยด้วยนะ ก็ แนวทางใหม่นี้ครับท่านหกเจ็ดแปดเก้านะหกเจ็ดแปดเก้า สี่ตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง หกเจ็ดแปดเก้านะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผีเสื้อเทวดา ผีเสื้อเทวดานะ แบ่งปันคู่เจ็ดห้า เจ็ดสอง และก็ สี่เก้า สี่สาม สองเก้าแปดศูนย์นะ ก็แบ่งปัน อีกหนึ่งแนวทาง คู่สองตัวด้วยนะขอบคุณอย่างมากครับนะ ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไปต่อกันเลยครับท่าน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นท่านของพิโป้สามตัวบนตดชุดรองนะชุดรองนะ ท่านก็แบ่งปันหลาย ชุดนะแบ่งปันหลายชุด ก็แบ่งปันหนึ่งสามหกหนึ่ง เจ็ดแปดและก็ สองสามเจ็ดสองห้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าสามห้าแปดสามหกเก้าหกแปดเก้าศูนย์สามหก ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดนะท่านก็ไล่ไปนะ เคปหน้าจอได้นะท่าน หนึ่งสามแปดสองสามห้าสองสามแปดสองหกแปดสองแปดเก้าสามหกเจ็ดสาม แปดเก้าศูนย์สองสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสองสามหกสองสามเก้าสองเจ็ดแปดสามห้าหก สามหกแปดห้าแปดเก้าศูนย์ สองเจ็ดสาม ศูนย์สามเก้าศูนย์หกแปดศูนย์แปดเก้านะ ก็รวมหลายชุดนะท่านผู้ชมนะก็เคปหน้าจอได้เนาะ ขอบคุณมากท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม